สวัสดีครับเพื่อนๆ ทุกคน สวัสดีตอนเช้านะครับ ช่วงนี้นะครับ ฝนตกนะครับ เมื่อคืนนี้ฝนตกนะครับ ช่วงนี้ก็งดลงคลิปยาวไปก่อนนะครับ ทุกคนนะครับ เพราะว่าผมผ่านกฎ 4,000 ชั่วโมงแล้วครับ ทุกคน กฎยูทูบเพิ่งได้ 2 วันนะครับ ยูทูบกำลังตรวจสอบคลิปยาวผมอยู่นะครับ ก็ลงยังไม่ได้นะครับ ทุกคน รับชมคลิปสั้นไปก่อนนะครับ เพราะว่าคลิปสั้นของผมก็ผ่านแล้วนะครับ ผ่านก่อนคลิปยาวนะครับ นี่ครับ ถ้าตรวจสอบเสร็จนะครับ ผมถึงจะลงให้ทุกคนรับชมนะครับ คลิปยาวนะครับ อดใจรอนะครับ ไม่เกิน 1 เดือนนะครับ ทุกคนครับ สำรวจดูนาข้าวครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ นี่ครับ ช่วงนี้ลงคลิปสั้นไปก่อนนะครับ คลิปยาวก็รออีกไม่นานนะครับ มาดูนาข้าวของผมนะครับ หลังจากที่ผมลงคลิปนะครับ ว่าไม่มีน้ำนะครับ คันแทนาขาดหลุดลงไปพุ้นครับ ข้างใต้นะครับ ปุ๋ยก็หายไปแปลงใต้หมดนะครับ อันนี้เป็นน้ำฝนนะครับ ฝนตกลงมา มาใหม่นะครับ เห็นบ่ครับ หลังจากที่บ่มีน้ำแล้ว น้ำมาใหม่เพิ่มนะครับ ต้นเขียวปึ๊ดเลย เห็นบ่ครับ ข้าวผม นี่ครับ สีเขียวนะครับ บ่มีสีเหลืองนะครับ เห็นบ่ครับ นี่ครับ ไม่มีสีเหลือง เขียวหมดเลยครับ หลังจากที่ผมใส่ปุ๋ยแตกกอนะครับ ได้วันเดียวนะครับ ตื่นเช้าขึ้นมาคันแทนาขาด พู้นครับ ปุ๋ยผมไปโฮมกันอยู่ไฮ่ใต้นะครับ บ่เป็นหยังครับ ใส่ใหม่ได้ครับ บ่ได้เหี่ยไปไส ก็อยู่ในข้าวคือเก่านะครับ น้ำปุ๋ยไหลลงมานะครับ คันแทนาขาด มาสำรวจเบิ่งแปลงใต้ครับ นี่ครับ แปลงข้างล่างนี่ครับ ข้าว ตอนผมลงคลิปนะครับ ให้ทุกคนเบิ่ง ข้าวเป็นสีเหลือง เห็นบ่ครับ มันเป็นสีเหลืองเป็นหย่อมหย่อมหย่อม เดี๋ยวนี้นี่แทบบ่มีเลยสีเหลืองครับ ผ่านไป 2 วันเท่านั้นครับ เปลี่ยนสีทันทีเลย เห็นไหมครับ จากข้าวสีเหลืองเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวเลยนะครับ เห็นบ่ครับ นี่คือข้าวพ่อปุ๋ยเด้อครับเด้อ นี่ เห็นบ่ครับ นี่ครับ เห็นบ่ แล้วหม่องที่มันเหลืองเป็นหย่อมเป็นหย่อมนะครับ ก็เอาปุ๋ยไปใส่เด้อครับ นี่ใส่ให้มันขึ้นพร้อมๆ กันนะครับ แล้วมันได้กินธาตุอาหาร มันจะขึ้นมาของมันเองนะครับ ให้พี่น้องรีบเอาปุ๋ยไปใส่เด้อพี่น้องเด้อครับ นี่ครับ ใส่ช้ามันแตกกอช้านะครับ จากใบเหลืองบ่มีแล้วนะครับ หน้าแปลง กลางนะครับตัวนี้เป็นแปลงกลางสีเขียว มาดู แปลงสุดนะครับนี่ครับ มาดูตัวแปลงนี่ก็ กำลังสีเขียวใช่ไหมครับ2 วันนะครับพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้อีก3 วัน 4 วันยิ่งเขียวกว่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูนะครับ จากปุ๋ยนะครับปุ๋ยใส่ปุ๋ย สูตรแตกกอนี่พอครับครับผมเปลี่ยน ที่เรียกใส่ยูเรียนะครับจากยูเรียมาใส่ยูเรียจะใส่หลายนะครับ ใส่บางๆนี่ครับเอาใส่หลายครั้ง นะครับน้ำปุ๋ยจาก ให้หน้าให้นี่ครับ กับไหลลงมาสมทบกันอยู่นี่จากเขาสีเหลืองก็เปลี่ยนสีเป็นสีเขียว นี่ครับแปลงไต่อัปเดตให้เบิ่งนะครับ บ่มีหญ้าเลยครับเห็นบ่ครับมีน้ำถ้าไม่มีน้ำหญ้าไม่มีนะครับทุกคนพูดไปทำหน้าก็ รักษาระดับน้ำไว้นะครับอย่าให้ขาดน้ำนะครับ ช่วงนี้นะครับสวัสดีตอนเช้านะครับช่วงนี้นาเห็นนาครับ ผมมาพามาเบิ่งนาครับ นาเพิ่นทำนาข้าว นะครับ นาเขาที่ปุ๋ยขึ้นกินนะครับเพิ่นใส่ปุ๋ยหลาย พามาอัปเดตเบิ่งนะครับหน้าน้ำหน่อยนะครับน้ำหน่อยใส่ปุ๋ยเยอะนี่ครับ ตอนนี้ก็กำลังฟื้นตัวนะครับแต่ว่ากับท่านฟื้นเต็มที่ แต่ว่าก็ดีกว่าเก่าหลายนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับต้นกำลังฟื้นขึ้นมานี่ครับ ถ้ามันฟื้นปุ๋ยจืดเปลี่ยนสีนะครับ ก็จังมาเพิ่มปุ๋ยล่อไม่ได้นะครับ ข้าวไผ่เป็นแบบนี้นะครับ รอให้ปุ๋ยจืดด้วยครับปุ๋ยจืดแล้วบัดนี้มาใส่ใหม่นะครับ ก็แตกกอออกมางามเหมือนเดิมคือเก่านะครับ แต่ว่าอาจจะบ่งาม บ่คือตอนเฮาปักดำใหม่ๆนะครับนี่ครับ จากหน้าปุ๋ยขึ้นกินนี่ครับแปลงนี้ นี่ครับ ตรงที่บ่มีเข่านะปุ๋ยขึ้นกินติดกันนะครับวันเดียวกันนะครับเขาใส่ปุ๋ยวันเดียวกันมาอัปเดตให้เบิ่งอีกครั้งหนึ่งนี่ครับแปลงนี้ครับ แปลงนี้เห็นบ่ครับบ่มีตายจากต้นนะครับ สาเหตุที่ข้าวไม่ตายก็เพราะว่าน้ำหลาย ใส่น้ำหลายน้ำเยอะน้ำพอเพียงเบิ่งโลดครับต้นเขานี่ครับ เห็นบ่ครับสีเขียวก็ยังเขียวคือเก่าอยู่ครับเห็นบ่ครับ นี่ครับคือว่า ระดับน้ำสำคัญนะครับต้องคงที่นะครับการใส่ปุ๋ย นะครับอย่ามากอย่าหลายนะครับ ให้ปานกลางให้พอดีนะครับ อย่าหลายอย่าหน่อยนะครับ ให้พอดีพอดีนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ เขาเล่างามครับ นี่ครับ ผู้ใดสีเขียว ห่างนะครับแต่ว่าแตกกอดีมากเลยนะครับ